จอร์จินโญ่กองเต้กับกองหลังจะบีบเข้ามาตลอดไม่ว่าจะซาร่าหรือมาเน่ได้บอลนะครับ ก็ JK ปรับแผนไป1ตัวนะครับเอาโชต้าลงมาแทนโรบี้บอบบี้ฟีมิโนนะครับ โรเบอร์สันครับขึ้นไป ก่อนตัวเวลาบาดเจ็บครับ ลิเวอร์พูลยังคล้องบอลคือเก่าครับแต่ก็บ่มีไอเดียแล้วครับพี่น้องเพาะปอกแป๊กปอกแป๊กครับขึ้นหน้าบ่ได้ขึ้นหลังจ้องสิถือตัดอย่างเดียวครับ เทนอาโน่ครับเปิดมา ซาร่าเช็ดโจต้าพลิกถือเขาข้างหลังเทเลอร์บอกว่าลุกขึ้นมาทำไม ท่านได้ดูจอห์นบานใช่ไหมครับพี่ธีระผมก็ได้ดูจอห์นบานเอียนรัตอยู่ประมาณ 2 3 4 ฤดูกาลประมาณนั้นครับ เอนโดครับมา โรเบอร์สันให้โจต้าครับโจต้ามีมาเน่ประคองอยู่ครับนี่ครับโจต้าแหวกเขาเขตโทษไปแล้วครับโจต้าถือเตะแล้วครับโอ้โหเตะบอลครับประมาณเตะคนครับ <laughs> โอ้สงสัยจะได้แค่ทุ่มมั้งครับลิเวอร์พูล ทะลุทะลวงกว่าครับคือมี speed ดีกว่าฟิมิโนครับ เตะมุมทางด้านซ้ายครับคราวนี้เป็นแอนดรูโรเบอร์สันครับ เซซ่าครับบีครับฟันได้อยู่ครับฟันได้โตใหญ่แต่เซซ่ากับปยอมครับเปิดไปตรงกลางเปิดเช็ดลูกนี้โอ้โห เอ้าเขาบ่เขาเรียกพูดได้บ่ได้โอ้เซฟติดมือติดมือ ฟ้องแฮนด์บอลครับเรียกพูดฟ้องแฮนด์บอลครับ โอ้บอลถึงยังครับรีบเจนยืนเฝ้าเสาเฝ้าเส้นอยู่ครับว่างั้นโอ้ลิเวอร์พูลพลาดโอกาสตีเสมอครับ เอาเช็ค VAR หรือเปล่าครับตอนนี้ครับ เดี๋ยวดูภาพช้าครับนี่ครับ โอ้ไม่ถือแขนนะครับบอลไม่ถือแขนครับ นี่ครับถือหนาขาแล้วลอยขึ้นมาถือแขนครับ แต่แบบนี้นาที่บ่ได้ครับ สวัสดีโอ้วันสวัสดีนาคินสวัสดีคุณกรณ์ด้วยนะครับ ก็พาค้ากันไปครับ ช่องนี้กำลัง เปลี่ยนสไตล์ครับช่องเดียวในโลกครับภาคบอลภาษาอีสาน อ้าวเช็ค VAR ครับ เอาละครับเช็ค VAR ครับพี่น้องรุ่นกันแล้วครับ บอลนี่ถือแขนรีดเจมแน่นอนครับแต่ว่านี่มันถือหน้าขาก่อนครับ มันถือหน้าขาก่อนครับ เอาใบแดงด้วยครับ ใบแดงด้วยครับมีการใช้แขนด้วยครับโอ้โหรีดเจมงงเลยครับพี่น้อง คือลักษณะแขนคือพยายามดันบอลด้วยครับแม้ว่าบอลมันจะโดนหน้าขาด้วยนะครับ แม้ว่าบอลมันจะโดนหน้าขาด้วยแต่ว่าคือพอมันมาโดนแขนแล้วลิเจม มีต้นแขนที่ขยับนะครับ โอ้สวัสดีพี่เยาวรักษ์ครับ โอ้แบบนี้ก็ต้องเป็นจุดโทษแล้วก็ใบเหลืองโรดิเกอร์โดนใบเหลืองไปโวยเยอะไปหน่อยครับ โอ้โห <laughs> อยู่ดีๆอยู่ดีๆจะมีพลิก อยู่ดีๆจะมีพลิก เอาละครับพี่น้องครับ โอ้ สบายดีนายคินสบายดีเป็นยังไงอยู่ดีมีแหงบ่โอ้ยสัญญาณภาพอย่าหายดิ โอ้กำลังเชียร์บอลมันๆ ปีที่แล้วถ้าจำไม่ผิดเชลซีก็โดนไล่นะครับรู้สึกจะเป็นใครใครจำได้ปีที่แล้วเป็นกองเต้ไหม ปีที่แล้วกองเต้ใช่ครับพี่เยาวลักษณ์เป็นกองเต้หรือใครโดนไล่ปีที่แล้ว คือปัญหาเดียวก็คือลีดเจมมีแขนขยับในตอนที่บอลขึ้นมาไต่แขนเขานะครับ โอ้ดราม่าตั้งแต่ช่วงพักครึ่งครับพี่น้องครับ เมนดี้ก็ใช้เขาเรียกอะไร ใช้จิตวิทยาครับมาป่วนโมซาร่าหน่อยนะครับเอาละครับ ดาวซัลโวของลิเวอร์พูลครับโมโมซาร่าครับ ลุ้นตีเสมอให้กับหงแดงครับ โอ้ยอย่างน้อยบัตรที่นี่นะฝันดีฝันดีนะกินขอบคุณหลายๆ รุ่นครับรุ่นครับพี่น้องครับดีได้บ่ได้ครับ จะให้ดีต้องได้นะครับเพราะว่าเชลซีเหลือ10คนแล้วนะครับไม่งั้นแล้วครึ่งหลังเหนื่อยครับแม้ว่าจะมีผู้เล่นเยอะกว่าซาร่าซอยเอียงแล้วก็ตุ่ม หลงทางหลงทาง โอ้ วัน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  สุดยอด1-1